นี่ <laughs> สามชั่วโมงหายไปได้เต็มหลังเลย นี่คือสิ่งที่เราได้ ซื้อกับข้าวมาพร้อมเลยดริน นี่จ้ะ ไปได้อะไรกินเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปต่อไปนะเดี๋ยวไปว่าจะทำให้ดูกับข้าวอย่างเยอะวันนี้ นู่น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  ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเราว่ามาแล้วมาอีกแล้วจะมาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ไว้อีกเหมือนเดิม คลิปนี้ แพรวาจะไปซื้อต้นไม้จะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดต้นไม้แต่ว่า แพรตั้งใจไปซื้ออยู่ประมาณสามสี่ต้นเล็กๆเนาะที่จะไปตั้งตรงตู้ ในบ้านน่ะนะจะตั้งให้มันมีอะไรสักนิดอะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยไปเดินดูต้นไม้ดูกระบองเพชรดูนะชื่อว่าตลาด ต้นไม้ ฟ้าใส ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจาก ในที่ที่แพรอยู่เนาะ ขับรถไปประมาณสิบยี่สิบนาทีประมาณเนี้ยจ้ะอืมน่าจะ แพรกำลังจะไปน่าจะ <laughs> น่าจะ เขาเรียกว่าอะไร แพรจะแพรจะพูดอะไรก่อน <laughs> น่าจะ ได้ดู ทั้งหมดหมายถึงเพราะว่าแดดไม่ร้อนถ้าฝนไม่ตกก่อนเนาะ เพราะว่าเหมือนจะครึมๆแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ทำงานคุณชายเขาคนเขามาดูลูกน้องทำงานแป๊บหนึ่งแล้วก็ แพรก็เลยถือโอกาสมาเปิดคลิปเนาะ นั่งเขามาดูลูกน้องแล้วเดี๋ยวนางจะพาไปจ้ะอย่างที่แพรอธิบายไปแล้วในคลิปที่ผ่านมาเนาะที่เรียกว่า <coughs> sorry ค่ะ คือ คุณชายหน้าที่เขาอะก็คือพาลูกน้องพาทหารไปไปจ่ายตลาดตอนเช้าเนาะคือเขาต้องตื่นเช้ากว่าทุกคนมาก ประมาณหกโมงเขาต้องมาถึงที่ทำงานเร็วอะไรเงี้ยแล้วก็ควบคุมการผลิตทำอาหารให้ลูกน้อง ให้ทหารใช่ไหมเสร็จแล้วก็ ประมาณสิบเอ็ดโมงเขาก็จะวางไปถึงช่วงบ่ายสามแต่จะแต่วันเนี้ยมี เขาเรียกว่าอะไร มีคนอยู่นางก็เลยเข้ามาดูแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วนางก็จะไปซื้อต้นไม้เพราะว่าเวลาราชการจริงๆแล้วสี่โมงเย็นเขาก็เลิกเนาะแต่ปกติแล้วนางก็จะเลิกประมาณห้าโมงจ้ะควบคุมดูการผลิตอาหารนู่นนี่นั่นเขาปรุงอาหาร อะไรอย่างงี้เสร็จแล้วก็ดูทหารกินข้าวเรียบร้อยนางถึงจะ เข้าบ้าน ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นอย่าถามแพรว่ามันทำไมเขาถึงอยู่กับแพรได้เห็นอยู่ทุกคลิปเลยหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็จะไม่ทุกคลิปเสมอไปเนาะแต่ก็อาจจะส่วนใหญ่เพราะว่านางก็มีเวลาเวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีก็จะมีเวลามากเพราะว่าไม่ได้นั่งอยู่ออฟฟิศทั้งวันไม่ได้นั่งอยู่ในที่ทำงานทั้งวันอะไรเงี้ยทุกคนมันมีหน้าที่กันไปแต่แล้วเขาก็จะมี เรียกว่าอะไร แบ่งหน้าที่กันนั่นเนาะอืมก็นั่นแหละจ้ะไปไป พร่ำเพอพรรณนาเดียวแพรว่าจะพาทุกคน ไปเที่ยวตลาดเอ่อ ฟ้าใสตลาดต้นไม้ไปจ้า ถึงแล้วทำไมเงียบเงียบเหงาจังวันนี้ วันธรรมดาเหรอ
Yes sir. เออเขาเลิกงานเขาถึงบ้านกัน
อ๋อมันก็หลายโมงแล้ว นี่จะให้ดูบรรยากาศข้างในเนี่ย
แล้วนี่ไงต้นมะกรูดจ้ะ
ไหน
นี่ไงมะกรูด
ซื้อไป แพทจะยังไม่ลงไปหรอกคือจอดเธอลงไปซื้อเลย เขาจะดูเธออยู่ตรงนี้ ไม่อยากให้เธอเข้ามา
แม่ไส้วะ
มาเสื้อนี่ไงอันนี้ใช่ของเธอไหมอ่ะ ดีเลย แล้วชัยลงไปซื้อต้นมะกรูดแพทจะลงตอนไปซื้อต้นไม้ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นด้วย ได้ยังคะ ต้นเดียวก็พอ เหรอ ซื้อมะกรูดไปปลูกข้างบ้าน โอ้นั่นใบใหญ่เกิน ใบใหญ่เกิน ต้นที่เธอเอาขึ้นเมื่อกี้อ่ะ ที่ใบอ่อนๆข้างล่างอ่ะ Yes แค่นั้นแหละ ไปเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นได้มะกรูดละได้ให้นางไปจ่ายตังค์ กวนอิมที่อะไรนะไผ่กวนอิมเหรอ
อืม
ที่รอบที่แล้วเราซื้อไปแต่เราปลูกในดินแต่รอบนี้จะเอาไปปลูกในน้ำเลยดีกว่า
ใช่ มันต้องปลูกในแก้ว
นะ ฮะ
ในน้ำ
ซื้อแก้วอีกแก
ไม่ใช่
ก็ใส่กระถางเรากระถางสวยๆของเราก็ได้นี่ดูบรรยากาศทุกคน ยังไม่ลงเนาะถ้ายังไม่เห็นเป้าหมายที่ชัดเจนเพราะขี้ข้านเดิน ร้อนเนาะ
ร้อนเท่าไหร่
ร้อนไหม
เออ
เนาะ
ในป่านะ
โอ้ยงูจะกัดฉันไม่เข้าไปนี่ ปกติแม่ว่าก็มาซื้ออยู่นี่แหละจ้ะต้นไม้อยู่บ้านแทบจะทุกต้นก็มาจากฟ้าใสนี่ ร้านไหนอ่ะ แถวนี้เหรอ ใช่ไหม
อืม
มีทั้งผักผลไม้มีทุกอย่างให้เลือกสรร
มงคล
ไม้มงคล
นี่นะ
เออนี่แหละร้านนี้ร้านนี้จำได้แล้วไปไป ไปเดี๋ยวเราลงไปดูร้านนี้กันทุกคน อันนี้อันนึง นะ
อืม
แต่มันมีที่อันนี้เขาใส่ดินแล้ว ได้อยู่
เราก็ใส่ดินก็ได้แต่เรารดน้ำ
เออเอานี่
เดี๋ยวนี้สวยกว่า
ไม่เอาเอาสีขาว เอาต้นอะไรอีก ให้ดูให้ดู เยอะ
ตอนนั้นเราเอาอะไรไป
I don't know
ที่เป็นดอกๆอยู่ที่
โอ้แดงๆกันเหรอนี่ไง หน้าวัวเหรอ ดูให้ดู นี่ไงแหละเธออันนี้แหละ ที่เราซื้อไปนั้น
ตั้งอยู่ตรงตู้ปลา
นี่อันนี้ นู่นนู่นอันนู้น ไปเดี๋ยวแพรว่าขอไปเดินเลือกต้นไม้ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้ต้นอะไรแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูค่ะทุกคน คนมันสวยมากเลย มันมีไม้เมืองนอกต้นไม้เมืองนอกเลยเห็นแล้วก็คิดถึงที่ทำงานเก่านะ อยู่เบลเยียมนะ ข้างในอ่ะแพรถ่ายไม่ได้ทุกคนเพราะว่า มันเปิดเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์ไง นี่ให้ดู แพรได้มาแล้วสามต้นเนาะเขากำลังจ่ายตังค์ คุณซายเขาจ่ายตังค์อยู่ แพรก็เลยเดินออกมาถ่ายข้างนอกให้ทุกคนดู สวยๆอ่ะมีแต่ต้นสวยๆ อันนี้มะลิ อันนี้พุด อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เตยเหรอ อะไรสักอย่างหนึ่งอะจำชื่อมันไม่ได้ สวยอ่ะ สวยอันนั้นก็บองเพชร โอ้ยบรรยากาศบรรยากาศ มันนี่มันเป็นวันหยุดมันก็จะเงียบเหงานิดนึงนะทุกคน แต่ว่าอันนี้กระถางเขาก็มีขายนะนี่ร้านขายกระถางขายกระถาง เดี๋ยวดูก่อน ถ้าอยากได้อะไรที่มันเป็นสีแดงๆหน่อยสีชมพูสีแดงอะไรเงี้ยพอไปตั้งในบ้านเนี่ยให้มัน มันครึ้มจนเกินไปให้ไม่ให้มันนั่นนี่จนเกินไปนะ กำลังมองหาอยู่ แต่ก็ ยังไม่แน่ใจ แต่อยู่นี่มีต้นไม้เยอะมากแบบหลายอ่ะให้เราเลือก มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับไม้ผล มีหมดทุกอย่าง อืม อันนี้ก็จะมีแขวน ซื้อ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  ไปดูกันดูไปดูไปดูร้านนี้ขับรถเตลิดล่าสุดคือคุณชายขับรถเตลิดพวาไปแล้ว เขาดูกันต้นเข็ม นี่ มีต้นอันนี้ด้วย คือสวย นอกบ้านนี่รู้สึกว่าต้นไม้เพชรจะเต็มแล้วนะตอนนี้เพชรอยากได้แค่ไม่กี่ต้นแหละ ก็จะเอาไป เอาไว้ในบ้าน สวยงาม เธอ
อะไรนะ
ซื้อไก่ไปฝากน้องจุกไหม ไม่เอา เขาอยากได้มันเป็นสีสีหน่อยอะ ในบ้านมันจะได้ไม่ อันนี้จนเกินไป แต่ยังไม่เห็นถูกใจเลย ต้นแค อันนี้คือพลูหรือพริกไทย
อืม
พลูจริงๆพลูกินหมาก
ร้านนู่นแหละดูเลย
ไหน ไม่มีหรอกเหมือนกันนั่นแหละ กระถางแขวนไม่อยากได้แล้ว
วางอยู่ข้างล่าง
ข้างล่าง ดอกเข็มเนี่ย พอแล้วมั้งอันนั้นก็ได้แยกได้ตั้งห้าหกต้นแล้วแล้วก็ไปแยกต้นอยู่บ้านอีกได้อีกนะ ได้ไม่เยอะเกินโอเคไหม พอแล้วทุกคนได้แค่นั้นแหละ สามต้น สี่ต้นห้าต้น เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปลองวางดูก่อนเพราะว่ารอบที่แล้วเหมือนมันหลกเกินไป แล้วมันไม่มีคนรดน้ำเดี๋ยวเราจะลองเอาไปใส่ดูแล้วก็ จะลองเอาไปแต่งดูก่อนถ้ามันสวยหรือถ้ามันมองดูแบบขาดอะไรไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวแพรก็จะ หามาใส่ใหม่นะ หาเพิ่มหาเพิ่ม แต่ว่าตอนนี้ กลับบ้านละ เดี๋ยว ปลูกเสร็จแล้วพอจะถ่ายรูปให้ดูถ่ายคลิป โอเคนะทุกคน ตามนั่นนะ ไปเลยจ้ะคลิปนี้ บ๊ายบาย